Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันอังคารที่ 27 พฤษภาคม 2568 นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับสะพานพระนั่งเกล้านนทบุรีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนใช่ไหมครับสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับแล้วก็ท่าน้ำวัดไซมาเหนือ ครับ นะฮะขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับเช้านี้นะครับก็มาร่วมนิมนต์พระใส่บาตรย่านนนทบุรีเช่นเคยนะครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับเช้านี้มีพี่อ้อยพี่จอยมาร่วมนิมนต์พระใส่บาตรด้วยนะครับเชิญรับพรพระครับ
ชยเส ทิทานังลาภัสโสทีภาคยาสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิ จยสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
สาธุครับสาธุครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ครับ นิมนต์ด้วยครับ ครับ ครับ ครับ
ทิวาตนาเสเลสเนสังวุฒาปจายโนสันตา ธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พระ
สาธุครับ
เจริญพร
ครับ ครับ ครับสาธุครับ ครับ อนุโมทนาบุญครับพี่
สาธุสาธุ
ครับ
สา ธุสาธุ
นิมนต์หลวงพี่ครับ
อ้าว นครนะ
ครับ
สุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วันอายุวันโนสุขัง พลั
สาธุครับสาธุครับ
งสา
อนุโมทนาบุญด้วยครับพี่จอยครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์พระเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ ครับวันนี้ก็วันอังคารนะครับใส่บาตรร่วมกับพี่จอยพี่อ้อยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับคิดถึงพี่นิดกับลุงสมพงษ์นะครับไปทำงานแล้วครับ สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ 27 พฤษภาคม 2568 ไม่เจอหน้ากันหลายวันคิดถึงกันไหมฮะก็ เป็นโควิดครับ <laughs> เพิ่งจะเป็นตรวจพบเมื่อคืนวันพฤหัสนะครับวันศุกร์ก็เลยลานะฮะแล้วก็ลาต่อวันจันทร์นะครับ วันนี้เมื่อวานตรวจแล้วยังขีดเดียวแล้วนะครับลงเหลือขีดเดียวแล้ววันนี้ก็มาทำงานตามปกติครับวันนี้เป็นไม่เยอะนะครับอาการก็ วันแรกไข้ขึ้นครับไข้ขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ มีไอบ้างแห้งๆคอไม่ได้เจ็บมากครับหลังจากนั้นก็ ปกติครับนะฮะแต่ว่ามันก็เช็คอยู่ยัง2ขีดอยู่2ขีดอยู่เมื่อวานเหลือขีดเดียวแล้วตอนนี้ก็มาทำงานแต่เดี๋ยวคงถึงที่งานใส่แมสเหมือนเดิมครับนะครับยังไงช่วงนี้ถนอมตัวด้วยนะครับโควิดใหม่มาติดง่ายมากเลยนะฮะน่าจะติด วันที่มีงานคนตื่นธรรมนะครับ นะฮะวันพุธนะฮะน่าจะวันพุธนะฮะ ว่าที่ชุมชนคนค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งครับไม่เป็นไร เป็นก็รักษากันไปนะครับผมไม่ได้ทานยาเลยทานยาแก้ไข้พาราไม่กี่เม็ดเองแค่นั้นเองโอเคครับไปทำงานแล้วกันนะครับปั่นให้โลกจำนะยังหายใจอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ ก่อนไปก็เหมือนเดิมครับนะฮะเดี๋ยวเราก็ ใส่หมวก นะครับเช็คความพร้อม นะฮะ ก็โอเคยังได้อยู่นะครับไปทำงานแล้วครับ <laughs> สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับอย่าลืมแบ่งเวลาออกกำลังกายกันบ้างนะครับถ้าร่างกายแข็งแรงนะฮะเจ็บป่วยอะไรก็จะหายไวนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับมีความสุขทุกคนทุกท่านครับ